ลักษณะและความสำคัญของวัฒนธรรมไทย ลักษณะของวัฒนธรรมไทยจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราลองมาวิเคราะห์ผ่านบทเพลงเอกลักษณ์ไทยดังต่อไปนี้กันค่ะ หลังจากที่เพลงเอกลักษณ์ไทยได้จบลงไปแล้ว เราลองมาตอบคำถามดังต่อไปนี้กันก่อนนะคะ นักเรียนคิดว่าวีดิทัศน์เพลงเอกลักษณ์ไทยสะท้อนลักษณะวัฒนธรรมไทยอะไรบ้างเอ่ย ลักษณะของวัฒนธรรมจะเป็นอย่างไรนั้น เราลองมารับชมวีดิทัศน์ดังต่อไปนี้กันค่ะ
ลักษณะของวัฒนธรรม ลักษณะของวัฒนธรรมโดยทั่วไปมักเกิดขึ้นจากการเรียนรู้จากวิถีการดำเนินชีวิตของมนุษย์ ซึ่งมักจะเป็นไปตามธรรมชาติ และยังสามารถถ่ายทอดไปยังคนรุ่นหลังได้ เช่น เครื่องแต่งกาย ที่อยู่อาศัย วัฒนธรรมการรับประทานอาหาร สิ่งเหล่านี้ถือได้ว่ามีการปฏิบัติสืบต่อกันมาตั้งแต่อดีต และมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยจนถึงปัจจุบัน วัฒนธรรมแต่ละวัฒนธรรมย่อมมีความเหมาะสมตามสภาพแวดล้อมของแต่ละสังคม ซึ่งแสดงถึงลักษณะทางความคิดและพฤติกรรมของคนในสังคม สิ่งเหล่านี้เกิดจากการอยู่ร่วมกันของคนในสังคม โดยมีการยึดถือและปฏิบัติร่วมกันจนเป็นวิถีของการดำเนินชีวิต วัฒนธรรมไทยมีแหล่งที่มาของวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน จากอดีตหล่อหลอมจนถึงปัจจุบัน จนเป็นวัฒนธรรมที่มีความเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงลักษณะที่สำคัญดังนี้ วัฒนธรรมของไทยเป็นวัฒนธรรมในเชิงเกษตรกรรม เนื่องด้วยคนไทยมีวิถีชีวิตโดยมีแม่น้ำเป็นปัจจัยที่สำคัญ ผู้คนส่วนใหญ่จึงประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีการเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ ดังนั้น วัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตส่วนใหญ่จึงมักเกี่ยวข้องกับน้ำและการเกษตร ตัวอย่างเช่น ประเพณีการทำขวัญข้าว หรือประเพณีการลงแขกเกี่ยวข้าว ซึ่งสามารถพบเห็นได้ทั่วไปตามชนบท วัฒนธรรมของไทยเป็นวัฒนธรรมที่ยึดถือการกุศล โดยปกติคนไทยนิยมทำบุญในงานเทศกาลต่างๆ เพื่อเป็นสิริมงคล และเพื่ออุทิศบุญกุศลให้ญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้ว จึงสังเกตได้ว่า งานพิธีมงคล หรืองานอวมงคลของไทยนั้น มักจะมีการทำบุญเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของงานพิธีเหล่านั้นด้วยเสมอ วัฒนธรรมไทยเป็นวัฒนธรรมที่ยึดถือเครือญาติ เนื่องจากสังคมไทยมีความสัมพันธ์กันโดยยึดหลักอาวุโส คนที่มีอายุน้อยกว่าจะให้ความเคารพผู้ที่มีอายุมากกว่า หรืออาวุโสกว่า เพราะถือว่าผู้อาวุโสเป็นผู้ที่สูงด้วยประสบการณ์ พบเห็นเรื่องราวในชีวิตมาก่อน การเข้าหาและพูดคุยกับท่านเหล่านั้น จะทำให้ได้รับประสบการณ์ที่ดี แล้วนำมาปรับใช้ในชีวิตได้ วัฒนธรรมไทยเป็นวัฒนธรรมที่ยึดถือพิธีกรรมเป็นหลัก มีขั้นตอนในการประกอบพิธีตามความเชื่อ และพิธีกรรมที่ยึดถือต่อๆกันมา เช่น การแต่งงาน โดยส่วนใหญ่ในสังคมไทยจะมีพิธีกรรมมากมายตั้งแต่การแห่ขันหมากมาสู่ขอ การรดน้ำสัง เพื่ออวยพรคู่บ่าวสาว และจัดงานเลี้ยงฉลองสมรส โดยเชิญญาติพี่น้องเพื่อนฝูงต่างๆ หรือจะเป็นพิธีอุปสมบท จะต้องประกอบพิธีโดยยึดหลักทางศาสนา และขนบธรรมเนียมประเพณีตามที่สังคมนั้นๆยึดถือ เพื่อความเป็นสิริมงคลของผู้ร่วมประกอบพิธีด้วย ทั้งนี้พิธีกรรมยังหมายรวมถึงศาสนพิธีอื่นๆของแต่ละศาสนา และความเชื่อของแต่ละสังคมอีกด้วย วัฒนธรรมของไทยเป็นวัฒนธรรมที่นิยมความสนุกสนาน มีกิจกรรมต่างๆ ที่ส่วนใหญ่จะสอดแทรกความสนุกสนานไว้เสมอ มีการร้องรำทำเพลง เช่น การเต้นกำรำเคียว เพลงฉ่อย เป็นต้น ซึ่งถือว่าเป็นการละเล่นเพื่อผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยในฤดูเก็บเกี่ยว วัฒนธรรมไทยเป็นวัฒนธรรมที่มีการผสมผสาน มีมาตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน วัฒนธรรมไทยได้รับการผสมผสานจากการเผยแพร่ทางวัฒนธรรมของสังคมอื่น เช่น ศาสนาพราหมณ์ เป็นที่มาของพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ซึ่งได้รับการปฏิบัติสืบทอดกันมาในสังคมจนถึงปัจจุบัน การตั้งศาลพระภูมิ เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีวัฒนธรรมตะวันตกที่กำลังเข้ามามีอิทธิพลมากในสังคมไทย เช่น ด้านเทคโนโลยี การแต่งกาย และอาหาร เป็นต้น
หลังจากที่พวกเราได้ดูวีดิทัศน์เรื่องลักษณะของวัฒนธรรม นักเรียนคิดว่านักเรียนได้รับความรู้อะไรบ้างเอ่ย วัฒนธรรมไทยเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นชาติไทย เป็นผลรวมจากความรู้ ความคิด สติปัญญาของบรรพบุรุษที่สั่งสมสืบทอดต่อกันมา โดยผ่านการพัฒนาให้เหมาะสมต่อการเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยของสังคมไทย ทั้งวัฒนธรรมเดิมของไทย และวัฒนธรรมที่ได้รับอิทธิพลจากชนชาติต่างๆ ซึ่งถูกนำมาปรับปรุง ผสมผสาน และกล่อมเกลาจนเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยไปในที่สุด วัฒนธรรมไทยมีลักษณะความสำคัญที่สะท้อนถึงค่านิยม ดังต่อไปนี้ 1. ความศรัทธาในการทำบุญให้ทาน ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่น วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา คนไทยแต่ละครอบครัวจะเตรียมของสำหรับทำบุญตักบาตรด้วยจิตศรัทธา นอกจากนี้ การทำบุญยังเป็นสิ่งที่คนไทยถือปฏิบัติก่อนการเริ่มงานประเพณีต่างๆ เช่น วันสงกรานต์ วันลอยกระทง วันเข้าพรรษา ความศรัทธาในการทำบุญยังจะเห็นได้จากการให้มีการทอดกฐิน การทอดผ้าป่า เพื่อให้พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาได้มีสิ่งของเครื่องใช้อันจำเป็นเพื่อการปฏิบัติกิจของสงฆ์ ความศรัทธาในการทำบุญของคนไทยทำให้สามารถสืบทอดต่ออายุพระพุทธศาสนาสืบเนื่องจนมาถึงปัจจุบันนี้ 2. สร้างความรักและความผูกพันในครอบครัว ตัวอย่างเช่น ในวันสงกรานต์ คนไทยจะรดน้ำดำหัวและขอพรจากบิดามารดา ญาติผู้ใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อชีวิต 3. ความเคารพกตัญญูต่อผู้ใหญ่และผู้มีพระคุณ วิถีชีวิตของคนไทยถือความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ใหญ่และผู้มีพระคุณเป็นสิ่งสำคัญสูงสุด การตอบแทนพระคุณจะแสดงออกมาได้อย่างหลากหลายรูปแบบ เช่น การอุปสมบทบรรพชาของชายไทย นอกจากจะได้มีโอกาสศึกษาและปฏิบัติตามหลักธรรมคำสั่งสอนแล้ว ยังเป็นเพื่อความสุขความเจริญในชีวิต อีกทั้งยังเป็นการตอบแทนพระคุณบิดามารดาที่ได้เลี้ยงดูอุ้มชูมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย หรือเป็นการระลึกถึงพระคุณของบรรพบุรุษในวันสารท โดยจัดพิธีบังสุกุลเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้มีพระคุณที่ล่วงลับไปแล้ว 4. เอกลักษณ์ทางศิลปกรรม ซึ่งแสดงออกมาทั้งในด้านสถาปัตยกรรม เช่น การสร้างวัด บ้านเรือน ด้านจิตรกรรม เช่น การวาดภาพฝาผนังในโบสถ์ วัดวิหาร ด้านวรรณกรรม เช่น ไตรภูมิพระร่วง เป็นต้น 5. การสร้างความสามัคคีในชุมชน ตัวอย่างที่เห็นได้ชัด เช่น ประเพณีสงกรานต์ ชาวบ้านจะไปช่วยกันก่อเจดีย์ทราย โดยการขนทรายเข้าวัดมาก่อเป็นเจดีย์ ถือเป็นการทดแทนที่เข้ามาในวัดแล้วเหยียบย่ำเอาทรายกลับไป ดังนั้นเมื่อมีเทศกาลก็จะขนทรายเข้าวัดมาชดเชย โดยการทำพิธีให้น่าสนใจ คือการก่อเป็นเจดีย์ทราย ซึ่งนอกจากเป็นการทำบุญแล้ว ยังแสดงให้เห็นถึงพลังชุมชน ในการที่จะทำนุบำรุงวัดในหมู่บ้านของตนให้มีความเจริญยิ่งขึ้นไปอีกด้วย 6. ความยับยั้งชั่งใจ และความมีระเบียบวินัย ตัวอย่างพฤติกรรมทางสังคม เช่น การผิดผี หมายถึง การต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่บรรพบุรุษได้ถ่ายทอดมา การประเมินกฎเกณฑ์ถือว่าผิดผี ต้องมีการขอขมาและการลงโทษ โดยผู้สูงอายุที่เป็นตัวแทนของบรรพบุรุษจะเป็นผู้แนะนำ ตักเตือน และดำเนินรายการ เช่น หนุ่มสาวที่ยังไม่ได้แต่งงานกันอย่างถูกต้อง ห้ามถูกเนื้อต้องตัวกัน ถือเป็นการสร้างวินัย และการยับยั้งชั่งใจ เพื่อป้องกันไม่ให้มีการกระทำเกินกว่าอันสมควร ถ้าใครประพฤติผิดไปแล้ว จะถือว่าผิดผี จึงต้องมีการลงโทษ โดยการเสียผี คือมีการชดใช้การกระทำความผิดนั้น 7. เอกลักษณ์ทางภาษา ชาติไทยมีภาษาเป็นของตนเอง ภาษาไทยเป็นภาษาที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น การใช้ภาษาไทยของคนไทย มีลักษณะสำคัญก็คือ การเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอน ซึ่งจะพบได้ในการละเล่นทั่วไป เช่น ลำตัด มโนรา การใช้ภาษาในการละเล่นเหล่านี้ จะมีการใช้ถ้อยคำที่ลึกซึ้ง กินใจ มีความหมาย และยังแฝงด้วยปฏิภาณไหวพริบในการคิดคำโต้ตอบกันอีกด้วย คำถาม จงยกตัวอย่างลักษณะของวัฒนธรรมไทย 2. ความสำคัญของวัฒนธรรมไทย 1. วัฒนธรรมเป็นเครื่องสร้างระเบียบแก่สังคม วัฒนธรรมไทยเป็นเครื่องกำหนดพฤติกรรมของสมาชิกในสังคมไทย ให้มีระเบียบแบบแผนที่ชัดเจน รวมถึงผลการแสดงพฤติกรรม ตลอดจนถึงการสร้างแบบแผนของสังคม ให้มีความคิด ความเชื่อ และค่านิยมของสมาชิกให้อยู่ในรูปแบบเดียวกัน 2. วัฒนธรรมทำให้เกิดความสามัคคี ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สังคมที่มีวัฒนธรรมเดียวกัน ย่อมจะมีความผูกพันเดียวกัน เกิดความเป็นปึกแผ่น จงรักภักดี และอุทิศตนให้กับสังคม ทำให้สังคมนั้นอยู่รอดไปด้วยกัน 3. วัฒนธรรมเป็นตัวกำหนดรูปแบบสถาบัน เช่น สถาบันครอบครัวของแต่ละสังคมแตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ ทั้งนี้เนื่องจากวัฒนธรรมในสังคมเป็นตัวกำหนดรูปแบบ เช่น วัฒนธรรมไทยกำหนดรูปแบบความสัมพันธ์ของครอบครัว เป็นแบบสามีภรรยาเดียว ในสังคมอื่น ชายอาจจะมีภรรยาได้หลายคน หรือหญิงอาจจะมีสามีได้หลายคน อาจเป็นไปได้ 4. วัฒนธรรมเป็นเครื่องมือช่วยแก้ปัญหาและสนองความต้องการของมนุษย์ มนุษย์ไม่สามารถดำรงชีวิตภายใต้สิ่งแวดล้อมได้อย่างสมบูรณ์ ดังนั้นมนุษย์จึงต้องแสวงหาความรู้จากประสบการณ์ที่ตนเองได้รับ การประดิษฐ์คิดค้น วิธีการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิต และสนองความต้องการของมนุษย์ให้ได้มากที่สุด 5. วัฒนธรรมช่วยให้ประเทศชาติเจริญก้าวหน้าได้นะ หากสังคมใดมีวัฒนธรรมที่ดีงาม เหมาะสม เช่น มีระเบียบวินัย ขยัน ประหยัด อดทน การเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน เป็นต้น สังคมนั้นย่อมจะเป็นสังคมแห่งความสงบสุข เป็นสังคมแห่งความเจริญก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วแน่นอน 6. วัฒนธรรมเป็นเครื่องแสดงเอกลักษณ์ของชาติ ที่แสดงให้เห็นว่าสังคมไทยแตกต่างจากสังคมอื่น ที่ชัดเจนเด่นชัด เช่น วัฒนธรรมด้านการทักทาย คนไทยทักทายกันด้วยการไหว้ สังคมญี่ปุ่นจะใช้การคำนับ ส่วนสังคมตะวันตกจะใช้วิธีการสัมผัสมือ เป็นต้น คำถาม หากไทยไม่มีวัฒนธรรม จะเป็นยังไงเนาะ?
คำถามข้อสุดท้าย วัฒนธรรมไทยมีความสำคัญอย่างไรจ๊ะ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เรามาสรุปสาระสำคัญของเนื้อหาในวันนี้กันเถอะ วัฒนธรรมไทยเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นชาติไทย เป็นผลรวมมาจากความคิด ความรู้ และสติปัญญาของคนในสังคมไทย ที่ได้มีการสืบทอดต่อกันมา มีการพัฒนา ปรับปรุง เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย วัฒนธรรมมีความสำคัญดังนี้ 1. วัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นความแตกต่างระหว่างบุคคล กลุ่มคน หรือชุมชน 2. วัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ทำให้เห็นว่าตนมีความแตกต่างจากสัตว์ 3. วัฒนธรรมช่วยให้เราเข้าใจสิ่งต่างๆที่เรามองเห็นได้แจ่มชัดมากขึ้น 4. วัฒนธรรมเป็นตัวกำหนดแสดงความรู้สึกทางอารมณ์และการควบคุมทางอารมณ์ 5. วัฒนธรรมเป็นตัวกำหนดการกระทำบางอย่างในชุมชนว่าเหมาะสมหรือไม่ 6. วัฒนธรรมเป็นตัวกำหนดปัจจัย 4 ได้แก่ เครื่องนุ่งห่ม อาหาร ที่อยู่อาศัย และการรักษาโรค